อันนี้ผมได้ ทำการประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนการประกอบนะครับก็คือหาจุด mark ให้ตรงจากของเดิมก่อนที่เรา mark ไว้ตั้งแต่แรกนะฮะเนี่ยนะครับ ของผมทำเมจิก สีเขียวไว้นะครับ เนี่ยนะครับมันจะตรงเลย คือเวลาประกอบเนี่ยเฟืองมันจะ อาจจะไม่ตรง ซะทีเดียวนะต้องเพื่อนๆต้องค่อยๆขยับ นะฮะถ้าไม่ตรงก็คืนออกมาแล้วก็ค่อยๆขยับ เฟืองแล้วก็ ประกอบอีกทีหนึ่งนะฮะจนกว่ามันจะตรงนะฮะ เราอย่าไปฝืนนะครับถ้าไม่ตรงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ให้เพื่อนๆชโลมน้ำมันก่อนนะฮะ จะได้ หล่อลื่นไปในตัวนะครับเวลาใส่ก็จะได้ใส่ง่าย อันนี้ผมประกอบมืดหน่อยนะฮะ ผมมาถึงบ้านก็ ตอนนี้ประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ผมไม่ได้ใช้ไฟนะฮะ อันนี้หลังจากประกอบหัวฉีดนะประมาณนี้นะครับ อันนี้บ่าหัวฉีดนะฮะ น็อตหัวฉีดมันจะมาชนกับตรงนี้นะฮะ แล้วก็ขัน เข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมวัดค่าปอนด์อีกทีนะว่าค่าปอนด์นี่มันประมาณกี่ปอนด์ ในการอัด น็อตหัวฉีดตรงนี้นะครับ แล้วก็สายตรงนี้เนี่ย ผมจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยอันนี้ผมตัดออกไปเรียบร้อยแล้วถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมจะตัดต่อเอานะฮะ อันนี้ผมก็ ซื้อกิ๊บมาใหม่ด้วย เพราะกิ๊บตัวเก่ามัน ล้าหมดแล้วนะฮะ ผมก็เลยซื้อตัวใหม่มานะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก่อนประกอบฝาวาล์วนะครับ อันนี้ผมก็ติดตั้งตัวชุดปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ยางกัน เป็นแผ่นยางแผ่นโฟมนะฮะซับเสียงเปื่อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอตัวฝาครอบวาล์วเนี่ยมันจะมีแผ่นซับเสียง อยู่ชุดหนึ่ง พอดีผมถอดมาแล้วทีนี้มันเปื่อยหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็มีซื้อตัวยาง ซีลฝาวาล์วนะครับ ก่อนเพื่อนๆที่จะ ประกอบ ฝาวาล์วลงไปนะฮะผมแนะนำให้ตั้งชุดวาล์ว ไอดี ไอเสียก่อนนะครับ อันนี้ผมตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้ลงถ่ายคลิปให้ดูนะครับ การตั้งฝาวาล์ว ชุดวาล์วตัวนี้นะฮะ ผม เช็คระยะ ไอดี ไอเสียเนี่ยอยู่ตามสเปคเนี่ยนะที่เขาระบุไว้ประมาณ 0.40 มิลลิเมตร นะครับทั้ง ไอดี ไอเสียจะเท่ากันหมดเลยนะครับ นะฮะก็คือ เราจะตั้งระยะห่างของ ไอดี ไอเสียนะฮะก็คือ 0.40 นะครับ ก็เดี๋ยวผมประกอบเลยนะครับ ประกอบเสร็จแล้วนะฮะก็คือ เราเช็ครอยรั่วจุดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยรั่วของ พวก รางหัวฉีด นะครับผม ว่าเราขันแน่นหรือเปล่าแล้วก็จุดของปั๊มจุดปั๊มตรงนี้นะฮะ ว่ามีการรั่วซึมหรือเปล่านะครับ <coughs> เพราะว่า ผมมีเปลี่ยนโอลิงไปหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผม มีซีลคอหน้าของตัวชุดปั๊มนะฮะแล้วก็โอลิงประมาณ โอลิงฝาปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็ตัวโอลิงด้านข้างนะครับก็มีอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็ก่อนสตาร์ทนะฮะก็ อย่าลืมไล่ อากาศด้วยนะครับ จะได้สตาร์ทติดทีเดียวนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะเป่า ลมนิดนึงนะครับ คือรถคันนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถดูนะฮะคือหลังจากที่ ผมมี เอาหัวฉีดไปเช็ค นะครับ ก็คือใช้ได้ปกตินะครับ เพราะว่าตอนที่เขาตรวจสอบเนี่ย ค่าแรงอัดมันตกลงไปนะครับผม คือนั่นหมายความว่าหัวฉีดมันตัน3หัวอีกหัวหนึ่งไม่เป็นไรผมก็ให้เขาล้าง ขยับเข็มด้านในใหม่ นะครับผมตอนนี้ก็ ค่าแรงอัดกลับมาได้ปกติ นะครับผม แล้ว ตัวผมก็มีตั้งตัวชุดวาล์วไป นะฮะชุดวาล์ว ID ไอเสียนะครับ ก็คือระยะห่างก็ประมาณ 0.4 มิล นะครับทั้ง ID ไอเสียก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็มีเช็คตัวชุดปั๊มนะครับเปลี่ยนซีลคอหน้าแล้วก็เปลี่ยนโอริงอะไรต่างๆนะครับ เนี่ยนะสิ่งที่ผมทำ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่า จากที่อาการควันมันขาวเนี่ย มันจะหายไปหรือเปล่าหรือน้อยลงนะครับคือถ้ามันไม่หายเนี่ยผมมองว่าเครื่องมันน่าจะหลวมแล้วแล้วคือหลักๆเนี่ยเครื่องหลวมเลยแหละฮะ เพราะว่ามันไม่ได้ ทำการ ผ่าเครื่องมาตั้งแต่ออกป้ายแดงจนถึงทุกวันนี้นะมันไม่ได้ผ่าเครื่องไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คือใช้ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้ปกตินะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูฮะว่า มันเป็นยังไงบ้างหลังจากสตาร์ทรถนะครับ อ๋อผมลืมบอกไป สิ่งสำคัญนะฮะเวลาเพื่อนๆถอดชุดปั๊มออกมาเนี่ยให้เพื่อนๆ mark ไว้ก่อนนะฮะจุด mark เนี่ย เราต้องหมุนผู้เล่นะครับให้จุด mark เนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ เลข0นะครับเราถึงจะถอดออกมานะครับ แล้วก็ ให้เพื่อนๆ mark ตรงเพลาข้อเหวี่ยงด้วยนะฮะว่าจุด mark เลข0แล้วเนี่ยเพลาข้อเหวี่ยงมันอยู่ตรงจุดไหน แล้วก็หาปากกาเมจิ mark ไว้นะครับตรง2จุด กันพลาดนะครับเพราะว่าเวลาเพื่อนๆประกอบเนี่ยมันจะได้ สตาร์ทติดได้ง่ายนะครับ อันนี้ผมปั๊มลมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันเครื่องไป สักลิตรหนึ่งนะครับเพราะว่าดูแล้ว มันไม่ถึงระดับการหมายวัดนะครับ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะฮะว่ามีน้ำมันรั่วซึมอะไรหรือเปล่านะครับ คือถ้าควันมันยังไม่หายนะฮะไม่หายขาวเนี่ย ผมก็มองว่าเดี๋ยวจะใช้ไปสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยหาร้านดีๆนะฮะ ก็หาร้านที่ไว้ใจได้แล้วก็ฝีมือเก่งๆนะฮะก็ผมจะผ่าเครื่อง ก็จะเปลี่ยนยกชุดเลยแหละครับนะฮะ การฟิตเครื่องผมว่าน่าจะมี 2-3 หมื่น นะโดยประมาณ นะถ้าแพงกว่านั้นผมมองว่า มันอาจจะแพงเกินไปนะครับ นะฮะ <coughs> แต่มันก็แล้วแต่เกรดนะฮะถ้า ทางร้านเขาเลือกเกรดของแท้ทุกชิ้นส่วนเนี่ยราคามันก็อาจจะอัพขึ้นมากกว่านี้ได้นะครับผม แต่ budget ของผมนี่มัน ประมาณ 35,000 ถึงไม่เกิน 40,000 นะครับผมรับได้นะครับเดี๋ยวก็ต้องหาร้านดีๆ อันนี้จะเป็น ยางครอบวาล์ว นะครับ มันเป็นแผ่นซับเสียงด้วยนะครับผม อันนี้มันเปื่อยหมดแล้ว เนี่ยนะฮะ สภาพ รถ 32 ปี นะครับ อยู่มาถึงได้ทุกวันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ แต่มันเปื่อยมาแล้วนะฮะ ก็ ถ้าซื้อใหม่ก็ผมว่า ต้องเบิกศูนย์อย่างเดียวนะฮะ ก็เป็นพันอยู่ อันนี้ทิ้งไปเลยครับ นี่ผมจะทิ้งนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทรถดูเลยนะครับ เนี่ยนะหลังจากที่ผมสตาร์ทรถมันก็ มีควันบางๆ นะครับผมแต่ก็จะดีกว่ารอบแรก ก่อนทำนะครับควันมันค่อนข้างจะเยอะมากเลย ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรฮะใช้ไปสักระยะหนึ่งก่อนนะฮะถ้ามีงบเมื่อไหร่เดี๋ยวผม ทำการยกเครื่องผ่าเครื่องมาใหม่ นะ ครับโอเคครับผมก็ขอจบ คลิป เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ